Ocean Elements. Ocean Elements.
สวัสดีครับนักเรียน พบกับคุณครูอารมณ์ช่วยเรืองอีกแล้วนะครับ กับการสอนออนไลน์ด้วยวิดีโอการสอน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษาสำหรับวันนี้ ครูจะมาสอนเรื่อง การเสริมสร้างให้เป็นผู้มีสุขภาพดีนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การสร้างเสริมสุขภาพ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะและเห็นความสำคัญของการมีสุขภาพที่ดีนะครับ เพื่อให้การเรียนรู้ประสบความสำเร็จมากที่สุด ครูขอให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามขั้นตอนในการเรียนรู้ดังนี้นะครับ 1. ชมคลิปการสอนตั้งแต่ต้นจนจบ 2. เตรียมอุปกรณ์สำหรับทำใบงานหรือการบ้านนะครับ 3. ทำใบงานและการบ้านจนเสร็จนะครับ แล้วก็เก็บไว้ส่งในโรงเรียนเปิดภาคปกตินะครับ และ 4. ศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนหรือจากแหล่งความรู้อื่นๆ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับ ครูหวังว่าพวกเราคงพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะครับ ขอให้พวกเราทุกคนได้เรียนรู้หรือดูคลิปนี้อย่างมีความสุขนะครับ พร้อมกันแล้ว เราไปชมคลิปกันเลยครับ
ลูกวิธีเสริมสร้างให้มีสุขภาพที่ดีลูกคือหนึ่งเลย นักเรียนต้องมีอะไรครับ ต้องมีความสุขก่อนใช่ไหมถ้านักเรียนไม่มีความสุขสุขภาพก็ดีไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วมีความสุขนักเรียนจะทำยังไงหนึ่งเลย ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีความสบายใจ ไม่มีเรื่องเครียด ไม่มีเรื่องทุกข์ใจ อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข นี่แหละคือความสุขที่แท้จริงของฉันเห็นไหมใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเลยไหมลูกมีความสบายใจ ฉันไม่ต้องเครียด ไม่มีเรื่องทุกข์ใจด้วยอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขด้วย อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมคืออะไรครับ ในสังคมเนี่ย เช่นเราออกไปจากบ้านเนี่ย ออกนอกบ้านไปก็คือสังคมแล้วลูกสังคมภายนอก เช่น บุคคลเดินไปเดินมาเราก็ต้องเคารพกฎกติกา เคารพระเบียบต่างๆ กฎระเบียบต่างๆ ในสังคมนั้นว่า เช่นอาจจะต้องต่อคิวในการซื้ออาหาร เราก็ต้องต่อคิวใช่ไหมครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆฉันเดินไปแซงคิวเลย อย่างนั้นก็เป็นคนที่ไม่มีความสุขเข้าใจไหมครับอ่ะผ่านไปสำหรับข้อ 1 ต่อไปไปดูข้อ2ลูกข้อ 2 สุขภาพร่างกายแข็งแรง เราจะมีความสุขมีสุขภาพที่ดีได้ ร่างกายเราก็ต้องทำไม แข็งแรงบึกบึนใช่ไหมเราต้องมีความแข็งแรงก่อน เช่นอะไร ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ประมาณ 4 ถึง 5 วันต่อสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งเนี่ยมี 7 วันใช่ไหมลูก 7 วัน สัปดาห์หนึ่งเรามี 7 วัน เพราะฉะนั้นเราต้องออกกำลังกายได้ 4-5 วันต่อสัปดาห์ลูก ออกกำลังกายขั้นต่ำวันละ 30 นาที ออกกำลังกายขั้นต่ำเนี่ยวันละ 30 นาที และอะไรต่อลูก รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ หมู่ที่ 1 คือโปรตีน หมู่ที่ 2 คือคาร์โบไฮเดรต หมู่ที่ 3 คือเกลือแร่ หมู่ที่ 4 คือวิตามิน และหมู่ที่ 5 คือไขมัน นักเรียนต้องรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เช่นยกตัวอย่างเลย ผัดกะเพราไข่ดาวอย่างเงี้ย ก็ครบ 5 หมู่ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมผัดกะเพราไข่ดาวครบ 5 หมู่แน่นอน ก๋วยเตี๋ยวก็ครบ 5 หมู่ นักเรียนบางคนงงบอกครู ก๋วยเตี๋ยวมัน 5 หมู่มันครบยังไงครูครูยกตัวอย่างอย่างนี้ก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวคือให้อะไรลูก เส้นก๋วยเตี๋ยว ให้แป้งใช่ไหมก็คือทำมาจากแป้งก็คือให้คาร์โบไฮเดรต หมูเนื้อหมูเนื้อต่างๆให้อะไรลูกให้โปรตีนน้ำก๋วยเตี๋ยวทำมาเนี่ยมันต้องมันใช่ไหมก็คือให้ไขมันแล้วผักอ่ะผักก็ให้ทั้งวิตามินและเกลือแร่นั่นเอง เห็นไหมแค่ชามเดียวก็ครบ5หมู่เลยเห็นไหมลูกต่อไปนอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอ ต้อง6-8 ชั่วโมงขึ้นไปนอนหลับเยอะๆเลยลูกนอนหลับเยอะๆเลย8-10 ชั่วโมงก็ได้ระดับป.2 นะนอนเยอะๆเพราะฉะนั้นก็3 ทุ่มก็นอนได้แล้วนะครับ ข้อสุดท้ายคืออะไรลูก อาบน้ำแปรงฟันให้สะอาดตัดเล็บให้เรียบร้อยเราต้องอาบน้ำขั้นต่ำเนี่ยอาบน้ำวันละ2 ครั้งแปรงฟันก็ขั้นต่ำครั้งละวันละ2 ครั้งเช่นตื่นนอนแล้วก็ก่อนนอนต้องแปรงฟันให้สะอาดตัดเล็บให้เรียบร้อยเพราะเล็บนั้นจะเป็นสิ่งที่รวมเชื้อโรคต่างๆใช่ไหมเพราะว่าเล็บเนี่ยมันก็จะมีเล็บข้างในก็จะเราก็ชอบเอามือไปจับอะไรเนี่ยก็จะมีพวกเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปอยู่ในเล็บเราและบางคนก็ชอบเอาเล็บเนี่ยไปกัดเล่นเพราะฉะนั้นห้ามนะครับห้ามเอาเล็บไปกัดเล่นเด็ดขาดโอเคไหมครับ ผ่านไปสำหรับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ต่อไปลูกต่อไป สุขภาพจิตที่ดี สุขภาพจิตกับสุขภาพกายจะไม่เหมือนกันสุขภาพจิตคือความคิดของเราลูกความคิดของเราเพราะฉะนั้นจะไม่มีใครมาอ่านความคิดเราได้เช่นเราคิดถึงใครอยู่เช่นตอนนี้ครูกำลังคิดถึงนักเรียนมากเลยครูรู้สึกคิดถึงนักเรียนมากๆฉันแบบครูรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วฉันอยากจะไปสอนนักเรียนมากเลยนี่คือสุขภาพจิตของครู เราต้องการมีสุขภาพจิตที่ดียังไงหนึ่งคืออะไรครับลูก ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวเป็นประจำเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นภาพไหมเห็นภาพนี้ไหม นี่ภาพนี้เห็นป่ะ นี่ภาพเนี้ย เห็นป่ะนี่เห็นไหม ลูกกำลังอ่านการ์ตูนกับแม่นะแม่กำลังสอนลูกเห็นไหมลูกนี่เห็นไหมเห็นภาพที่2นี่เห็นไหมเห็นปะกำลังดูทีวีกัน และภาพที่3คืออะไรกำลังเล่นกับเพื่อนเห็นไหมลูกเล่นกับเพื่อนก็คือ ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวทำกิจกรรมที่ตนเองชอบลูกตนเองชอบอะไรก็ทำแบบนั้นเช่นบางคนอาจจะชอบ อ่านหนังสือวาดภาพชอบเล่น เกมกับเพื่อนๆเกมก็เล่นได้แต่ต้องรู้ระยะเวลาในการเล่นเล่นกี่นาทีก็ต้องเคารพกฎกติกาที่พ่อแม่เราได้บอกไว้ว่าวันนี้อนุญาตให้ลูกเล่นเกมแค่10นาทีนะลูกก็ต้องทำตามกฎกติกาและข้อที่3ลูกข้อที่3คือ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดีเช่นเพื่อนอาจจะทำให้ โมโหเราก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ฉันให้อภัยเธอไม่เป็นไรตอนหลังเธอห้ามทำอีกนะอย่างเงี้ยถ้าเราทำผิดเราก็ไปขอโทษเพื่อนอย่างเงี้ยโอเคไหมครับข้อที่4ผ่อนคลายด้วยการฟังเพลงดูหนังอ่านหนังสือนี่ตามภาพเลยลูกตามภาพ ข้อนี้ตามภาพเลยนี่ตามภาพเห็นภาพป่ะเห็นไหม ฟังเพลงดูทีวีก็สามารถทำให้เราผ่อนคลายคลายเครียดได้นั่นเองสุขภาพจิตเราก็จะดีแน่นอนต่อไปลูกต่อไป 4เราต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดีใช่ไหมเราก็ต้องมีความปลอดภัยลูกปลอดภัย ปลอดภัยในที่นี้เราต้องสร้างด้วยนะครับ1คืออะไร มีสติไม่ประมาทระมัดระวังจากภัยอันตรายเช่นเวลาอยู่โรงเรียนเนี่ยเวลาเราลงบันไดอาคารเรียนเราจะต้องเดินเพราะฉะนั้นห้ามวิ่งเด็ดขาดถ้าใครวิ่งก็จะเกิดอันตรายได้ง่ายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเดินลูกต้องเดินต้องเล่นในสถานที่ที่เขาอนุญาตให้เล่นเช่นคุณครูอนุญาตให้เล่นในสนามเด็กเล่นนักเรียนก็ต้องเล่นในสนามเด็กเล่นไม่ใช่ว่าไปโหนบันไดเล่นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือนั่นเรียกว่าประมาทถ้าสมมุติเราไปโหนบันไดเล่นแล้วตกลงมาเราก็เกิดการบาดเจ็บโอเคไหมครับไม่พูดคุยหรือหลงเชื่อกับคนไม่รู้จัก เราไม่รู้จักเราอย่าไปคุยกับเขาเด็ดขาด เช่นตอนจะกลับบ้านจากบ้านเห็นไหมตอนที่เราอยู่โรงเรียนเลิกเรียนแล้วเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะมารับเราหรือเราอาจจะขึ้นรถตู้กลับเพราะฉะนั้นเราจะต้องขึ้นกับคนที่เราไว้ใจได้กลับบ้านกับคนที่เราไว้ใจได้เท่านั้นคนไหนมาบอกเอ้ยเนี่ยพ่อแม่ฉันให้มารับพ่อแม่ให้มารับนะลูกถ้าเราไม่รู้จักเราห้ามไปกับเขาเด็ดขาดโอเคไหมครับเพราะเขาอาจจะเอาเราไปทำอะไรก็ไม่รู้อาจจะเอาเราไปตัดแขนตัดขาก็ได้เพราะฉะนั้นห้ามไปกับคนอื่นเด็ดขาดคนที่เราไม่รู้จักเราห้ามไปกับเขา 3ลูก3ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดอะไรที่เป็นสารเสพติดยาบ้ายาอียาไอแม้กระทั่งบุหรี่ก็ห้ามไปยุ่งโอเคนะครับ4ลูกทำตามกฎระเบียบของโรงเรียนชุมชนครอบครัวและสังคม เราก็ต้องทำตามกฎระเบียบเช่นอะไรลูกเดินข้าม ทางม้าลายหรือเดินข้ามสะพานลอย เห็นภาพปะนี่ภาพ อันนี้ภาพเห็นป่ะมีเห็นไหมเดินผ่านทางม้าลายเห็นไหมลูกอันนี้ก็คือรอสัญญาณไฟเห็นไหมนี่ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ทำไมลูกสวมหมวกกันน็อกเห็นป่ะนี่แสดงว่ามีความปลอดภัยมากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนทำตาม4ข้อนี้ได้แล้วเนี่ยนักเรียนก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดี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 มากๆเลยครับลูกต่อไปไปดูต่อ โอ้โหเป็นไงสงสารน้องคนนี้มากๆเลยน้องคนนี้ร้องไห้ไม่ไหวแล้วฉันเป็นคนที่ไม่มีสุขภาพที่ดีเลยฉันมีสุขภาพที่แย่มากๆสิ่งที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพเราลูก ล่ะมาดูว่าอะไรที่มันส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราบ้าง ข้อ1ลูก กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์2ลูก2เล่นของแหลมคม 3เล่นเกมคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานหรือเล่นเกมโทรศัพท์เป็นเวลานาน ส่งผลเสียแน่นอนต่อสุขภาพ 4ลูก ของใช้ที่มีสารเคมีเนี่ยนักเรียนอย่าไปใช้ต้องให้ผู้ปกครองเขาใช้อย่างเดียวนะลูก ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดลูกข้อ5เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ส่งผลเสียถ้านักเรียนไปยุ่งกับ5ข้อที่ครูพูดมาเนี่ยนักเรียนจะเสียสุขภาพสุขภาพนักเรียนจะเสียอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น ห้ามทำ5ข้อนี้เด็ดขาด เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจแล้วก็ตบมือให้กับตัวเองดังๆฉันจะเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีมากๆเลย เราไปดูกันว่ากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยมันเป็นยังไง ดูเลย ห้ามกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ อาหารที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยนักเรียนห้ามกินหรือกินได้ก็ต้องกินให้น้อย เช่นอะไรเห็นป่ะขนมต่างๆเนี่ยเฟรนช์ฟรายลูกอมช็อกโกแลตเป๊ปซี่น้ำอัดลมเห็นป่ะเนี่ยพวกเนี้ยนักเรียนก็สามารถกินได้ไหมกินได้ลูกแต่ต้องกินใน พอประมาณอย่ากินเยอะจนเกินไป กินได้แต่ต้องกินน้อยๆ ไม่ต้องกินเยอะเช่นอาทิตย์หนึ่งอาจจะกินสัก2ครั้งก็ได้ไม่ใช่ว่ากินทุกวันเลยก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้วนี่อะไรลูกเนี่ยอันนี้นี่โอ้โหนักเรียนชอบมากๆเลยเนี่ยอมยิ้มกับตังเมใช่ไหมลูกอมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ของตรงนี้ก็จะทำให้ทำไมลูกฟันทำไม ฟันผุ นักเรียนก็จะฟันหลอนะชอบไหมฟันหลออ่ะถ้านักเรียนฟันผุนักเรียนก็จะต้องถอนฟันหมอฟันก็จะถอนฟันนักเรียนออกเพราะฉะนั้นนักเรียนก็อย่าไปอมลูกอมเยอะอมได้อาทิตย์ละ1ครั้งพอครูอนุญาตเพราะฉะนั้นอย่าไปอมเยอะนะลูกนะถ้าอมเยอะก็จะทำให้ฟันผุ ก็เราก็จะต้องถอนฟันนักเรียนอยากถอนฟันเหรอถ้าไม่อยากถอนฟันนักเรียนก็อย่าไปอมลูกอมเยอะนะครับต่อไปลูกต่อไป ห้ามเล่นของแหลมคมเด็ดขาด เช่นมีด ตะปู ไขควงสว่านอะไรต่างๆอะไรที่มันเป็นแหลมหรือมันคมเนี่ยห้ามไปเล่นเพราะทำไมมันจะไปบาดมือ เราและห้ามเอาไปแกล้งเพื่อนห้ามเอาไปแกล้งคนอื่นเด็ดขาด เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นของตรงนี้เนี่ยห้ามมากๆเลยห้าม เพราะมันอันตรายมากๆเลย อันตรายมากๆเพราะฉะนั้นห้ามเข้าใจไหมครับถ้านักเรียนอยากมีสุขภาพที่ดีนักเรียนต้องห้ามเล่นของพวกนี้เด็ดขาดโอเคไหมนะครับ ต่อไป ห้ามเล่นคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานถามว่าเล่นคอมพิวเตอร์ได้ไหมลูกเล่นได้เล่นได้ถ้าหาข้อมูลหาอะไรที่เกี่ยวกับ เป็นประโยชน์กับเราแต่อย่าเป็นเวลานานเช่นบางคนเล่นทีข้ามวันข้ามคืนบางคนไม่นอนเล่นเกมอย่างเดียวเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวไม่ยอมนอน ไม่ยอมไปกินข้าวเล่นแต่โทรศัพท์เล่นแต่เกมนักเรียนก็จะส่งผลเสียต่ออะไรต่อสายตาเรานั่นเองสายตานักเรียนก็จะเสียเพราะนักเรียนใช้สายตาเนี่ยในการจ้องคอมเป็นเวลานานคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์เนี่ยจะมีแสงสีฟ้าที่เข้ามาที่สายตานักเรียนโดยตรงเลยถ้านักเรียนทุกคนเนี่ยจ้องเป็นเวลานานๆนักเรียนก็จะเสียสายตาได้โอเคนะครับ ต่อไป ห้าม พวกของใช้ที่เป็นสารเคมีต่างๆพวกยาล้างห้องน้ำน้ำยาซักผ้า พวกยาอะไรต่างๆ พวกสารเคมีต่างๆถ้านักเรียนต้องห้ามเล่นเด็ดขาดถ้ามันอยู่ที่บ้านนักเรียนห้ามไปยุ่งห้ามไปหยิบเพราะฉะนั้นให้พ่อแม่ให้คุณพ่อคุณแม่เราใช้อย่างเดียวพอให้ผู้ปกครองนักเรียนใช้เช่นพ่อแม่เขาอาจจะซักผ้า นักเรียนก็ให้พ่อแม่ซักแต่ถ้าเรารู้แล้ววิธีการซักที่ถูกต้องเราก็สามารถช่วยพ่อแม่ซักผ้าได้แต่นักเรียนก็ต้องรู้วิธีการใช้ด้วยว่าผงซักฟอกใช้ยังไง น้ำยาล้างห้องน้ำใช้ยังไงไม่ใช่นักเรียนเอาไป ทามือเล่นไปทาปากไปป้ายตาตัวเองเล่นตรงนี้ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นห้ามนะครับ ต่อไปลูกต่อไป ห้ามยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด นักเรียนถ้านักเรียนไปยุ่งกับสารเสพติด นักเรียนก็จะเป็นคนที่ไม่มีใครคุยด้วย ไม่มีใครยอมรับ ไม่มีใครคุยกับนักเรียน ถ้านักเรียนไปยุ่งกับสารเสพติด เช่น ยาบ้า ยาอี ยาไอซ์ บุหรี่ พวกเหล้าต่างๆ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องห้ามยุ่งกับมันเด็ดขาด เข้าใจไหมครับ ห้ามยุ่งเลยในที่นี้ บุหรี่ก็ส่งผลเสียต่อปอดและระบบทางเดินหายใจ เห็นไหมลูก เหล้ากินไปก็ทำลายตับ ใช่ไหมลูก ยาบ้าก็ทำให้ประสาทหลอน ฉันจะเป็นคนปกติไม่ได้ถ้าเธอไปยุ่งกับสารเสพติดตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนต้องห้ามไปยุ่งกับสารเสพติด โอเคนะครับ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนต้องตบมือให้ตัวเองดังๆว่าฉันจะไม่ยุ่งกับสารเสพติดแน่นอนนักเรียนก็สัญญากับคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่าหนูจะเป็นคนดีค่ะ และหนูก็จะตั้งใจเรียนและหนูก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีมากๆด้วย นักเรียนก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะครับ
เป็นไงล่ะครับนักเรียน สื่อการสอนของครูที่นักเรียนได้ชมจบไปแล้ว ครูหวังว่านักเรียนคงมีองค์ความรู้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ครูตั้งเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการสรุปองค์ความรู้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ครูจึงได้เตรียมใบงานมาฝากให้นักเรียนได้ปฏิบัติหรือได้ทำกันด้วยนะครับ นี่คือใบงานสำหรับวันนี้นะครับ โดยมีคำชี้แจงว่า ให้นักเรียนเขียนสรุปวิธีการทำให้เป็นผู้มีสุขภาพดีนะครับ อย่าลืมให้นักเรียนทำงานหรือการบ้านนี้ลงในสมุดวิชาสุขศึกษานะครับ แล้วเก็บไว้ให้คุณครูตรวจ เมื่อมีการนัดหมายวันตรวจนะครับ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้นักเรียนคงจะเรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้คุณครูอารมณ์ช่วยเรือง ต้องขอยุติการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Ocean Elements.